เซเว่นอีเลฟเว่นครับร้านสะดวกซื้อระดับโลกทำไมต้องปิดตัวในตลาดอินโด เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าในบ้านเราน่าจะเป็นสะดวกซื้ออันดับ top แล้ว แล้วก็ในญี่ปุ่นและอีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับแต่มีอยู่หนึ่งประเทศครับคืออินโดนีเซียที่เซเว่นเข้าไปแล้วไม่สามารถบุกตลาดได้สำเร็จ และล่าสุดก็ถึงกับต้องปิดตัวไปเลย เพราะอะไรทั้งๆที่จริง ๆ แล้วอินโดเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะเป็นอันดับสี่ของโลก ดูแล้วมันน่าจะเป็นตลาดที่หอมหวานมาก วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบลงรายละเอียดครับ อินโดเนี่ยนะครับผมคิดว่าหลายคนจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นประเทศที่ประกอบไปด้วยหมู่เกาะเยอะมากถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เกาะนะครับและประชากรของเขานะครับก็มีเยอะถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนถือว่าเป็นอันดับสี่ของโลก ถ้าเทียบกับประเทศไทยเนี่ยเรามีอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบ ล้านนะครับก็เท่ากับอินโดเนี่ยคนเยอะกว่าเราประมาณเกือบสี่เท่า ทีนี้แค่มีประชากรเยอะไม่ได้หมายความว่าจะมีกำลังซื้อสูงครับการมีประชากรเยอะเนี่ยแล้วกำลังซื้อของเขาเป็นยังไงธนาคารโลกนะครับจัดอันดับให้อินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางระดับสูงครับหรือพูดง่ายๆว่าประมาณกลางค่อนบนนะครับซึ่งไทยกับมาเลก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันถ้าพูดถึงรายได้ต่อหัวของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อคนต่อปีนะครับส่วนของไทยเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทต่อคนต่อปีหรือหมายถึงว่าคนหนึ่งอ่ะทำเงินได้เท่านี้ในหนึ่งปีอย่างนั้นเองนะครับด้วยความที่ฐานรายได้ไม่ได้สูงมากของประเทศเหล่านี้เนี่ยเลยทำให้เรื่องของการซื้อสินค้าที่มีความคุ้มค่าหรือถูกและดีกลายเป็นสิ่งยอดนิยมครับและนั่นก็คือสาเหตุครับที่ทำให้อินโดนีเซียเนี่ยจัดว่าเป็นตลาดที่หอมหวานมากสำหรับร้านค้าสะดวกซื้อเพราะสินค้าที่ถูกและดีที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมักจะขายอยู่ในร้านเหล่านี้นั่นเองและแน่นอนครับหนึ่งแบรนด์ระดับโลกที่สนใจเข้าไปตีตลาดอินโดก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น ในประเทศอินโดนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเข้าไปเปิดเมื่อปี สองห้าห้าสอง ครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเซเว่นในบ้านเราประเทศไทยเนี่ยถือว่าช้ากว่าของเราประมาณ ยี่สิบ ปีครับ ส่วนบริษัทที่เป็นคนเอาเซเว่นเนี่ยเข้าไปเปิดในอินโดชื่อว่า พี ที Modern International ครับ บริษัท Modern International เนี่ยนะครับเขาไม่ได้เอา เซเว่น อีเลฟเว่น เข้าไปเปิดในรูปแบบที่เราเห็นกันที่บ้านเรานะครับเขาเจาะกลุ่มตลาดวัยรุ่นครับและทำเป็นลักษณะคล้ายคาเฟ่ คือมีที่ให้นั่งกิน กินข้าว กินอาหาร กินอะไรได้เลย แล้วก็เวลามีฟุตบอลเนี่ยนะครับ ก็มีเปิดบอลให้ดู นั่งชิลกันได้สบาย แถมยังมี Wi-Fi มีอะไรให้ใช้ได้ฟรีต่างหาก ถ้านึกภาพตามเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ามันคล้ายกับร้านสะดวกซื้อที่มีคาเฟ่อยู่ในตัวนั่นเอง เจ้าโมเดลเนี้ยจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นของใหม่นะครับ และแน่นอนว่าเมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น มันย่อมได้รับการตอบรับที่ดีครับกระแสของ เซเว่น อีเล เว่นในประเทศอินโดเนี่ยดูสวยงามเลยทีเดียวครับ ตัวเลขนะครับผมมีเอามาฝากด้วย ผมจะเอาตัวเลขแบบข้าม สอง ปีมาให้แล้วกันนะครับ ก็คือตอนช่วงปี ห้าสาม ข้ามมา ห้าห้า แล้วก็ ห้าเจ็ด ครับ ปีแรกเนี่ยเขาทำสาขาเปิดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด สาขาครับ เพิ่มมาเป็น ร้อย สาขา แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สาขา รายได้ก็ถือว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดครับ ปีแรก หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้าน แล้วก็มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน แล้วก็ไปถึง สองพันสองร้อย ล้านเลย ปกติแล้วเนี่ยพวกร้านอาหารหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆที่มีสาขาเยอะๆเนี่ยนะครับ เวลาที่ขยายสาขาเนี่ยมันมีตัวเลขหนึ่งที่เราจะต้องดูครับ คือรายได้ต่อสาขา เพราะเวลาที่ขยายเยอะเนี่ยรายได้ต่อสาขามันจะลดลง เพราะคนมีตัวเลือกให้ไปสาขาอื่นเยอะขึ้น เรามาดูกันครับว่ารายได้ต่อสาขาของเซเว่นที่อินโดเป็นไงบ้างปี ห้าสาม เนี่ยนะครับก็ทำรายได้ต่อสาขาอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทครับ พอมา ห้าห้า เนี่ยรายได้ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทครับ ปี ห้าเจ็ด เนี่ยรายได้ก็ยังคงเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทครับ ทั้งๆที่จำนวนสาขาเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด แล้วรายได้ก็ยังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายถึงว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีมากนะครับ และอัตราการเติบโตก็ดูสวยทุกอย่างดูดีเลยครับ แต่หลังจากนั้นมาครับรายได้และตัวเลขต่างๆเริ่มส่งสัญญาณแปลกๆครับ ในปี ห้าเก้า เนี่ยจำนวนสาขาของเขาเนี่ยลดลงครับ เหลือที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด สาขา แล้วก็มีตัวเลขขาดทุนเป็นหลักพันล้านให้เห็น รวมถึงรายได้ต่อสาขาเนี่ยก็ตกลงมาอยู่ที่ เก้าจุดหก ล้าน นั่นหมายถึงว่าตอนนี้สัญญาณเริ่มไม่ดีเกิดขึ้นครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยปีถัดมาคือปี หกสิบ ครับ บริษัท พี ที Modern International ประกาศปิดตัว เซเว่น อีเลฟเว่น ในอินโดนีเซียทุกสาขาครับ มาถึงจุดนี้ครับเราจะมาคุยกันนะครับว่าแล้วทำไมในเมื่อ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อินโดเนี่ยได้รับกระแสตอบรับดีขนาดนี้ ตัวเลขก็โตต่อเนื่อง แถมทุกอย่างก็ดูไปได้สวย แต่ทำไมอยู่ๆถึงปิดตัวในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ ข้อแรกครับโมเดลของ เซเว่น อีเลฟเว่น ที่อินโดเนี่ยมันคือการรวมร้านสะดวกซื้อกับคาเฟ่เข้าด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นของใหม่ที่ไม่ค่อยมีให้เห็นเยอะนะครับ ทีนี้เราอาจจะคุ้นชินนะครับกับเวลาที่มีร้านกาแฟเช่น Starbucks เนี่ยเขาให้คนนั่งนานแค่ไหนก็ได้ มี Wi-Fi ให้มีปลั๊กไฟให้คนมานั่งทำงานได้ แต่อย่าลืมว่าอัตราการซื้อของ Starbucks เนี่ยสูงกว่าร้านสะดวกซื้อนะครับ เพราะคนที่ไปนั่งตากแอร์ดูทีวีใช้ Wi-Fi ของร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น อินโดเนี่ยเขาอาจจะซื้อน้ำแค่ขวดเดียวก็ได้ นั่นหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายของเขาจะไม่คุ้มค่ากับรายได้ที่เขาได้ โมเดลของคาเฟ่เนี่ยเขาต้องมีการคำนวณไว้อยู่แล้วว่าเขาต้องขายเท่าไหร่เขาถึงจะคุ้มกับค่าใช้จ่ายที่เขาบริการให้คนนั่งได้นานๆ ในขณะที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย position ที่ชัดเจนเลยตั้งแต่เราพูดกันตอนแรกนะครับ คือการซื้อของที่คุ้มค่าคุ้มราคา เหมือนอารมณ์เราไปเดินหาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราก็มักจะเดินหาซื้อของที่มันถูกที่สุด บางครั้งยอมย้ายซูเปอร์เพื่อไปซื้อของที่ถูกกว่าในหลักบาทด้วยซ้ำซึ่งโมเดลของร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันคือของที่อาจจะไม่ถูกเท่าซูเปอร์แต่เพิ่มความสะดวกเข้ามาให้ให้คนซื้อแล้วก็กลับไม่ได้ให้นั่งกินที่นั้นพอโมเดลใหม่เกิดขึ้นน่าสนใจครับแต่คนอาจจะไปแค่ลองแล้วคนที่เจ็บตัวสุดท้ายแล้วคือบริษัท Modern International เหตุผลข้อที่สองครับถ้าเราจำตัวเลขที่เมื่อกี้เราคุยกันได้เนี่ยตอนห้าเจ็ดตัวเลขยังสวยอยู่เลยห้าแปด ห้าเก้าหัวเริ่มทิ่มเพราะอะไรครับรัฐบาลของอินโดเนี่ยเขามีการประกาศกฎหมายใหม่ครับว่าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์เนี่ยจะให้ขายได้เฉพาะในห้างเท่านั้นในร้านค้าสะดวกซื้อไม่ให้ขายละเพราะเขารู้สึกว่ามันจะควบคุมได้ง่ายกว่าพอเหตุผลนี้เกิดขึ้นนะครับยอดขายของเซเว่นเนี่ยหายไปกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะถือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เพิ่มยอดขายได้อย่างชัดเจนลองนึกภาพนะครับร้านที่ให้คนมานั่งเล่นร้านที่ให้คนนั่งดูทีวีนั่งชิลกันได้แน่นอนแอลกอฮอล์เป็นหนึ่งเรื่องที่คนมักจะเลือกซื้อกลายเป็นว่ากฎหมายข้อนี้กระทบเซเว่นอินโดอย่างรุนแรงข้อสามครับถือว่าเป็นข้อที่น่าสนใจมากเพราะตลาดอินโดนีเซียเนี่ยมีเจ้าถิ่นร้านสะดวกซื้ออยู่แล้วครับเจ้าถิ่นคนแรกที่เราจะพูดถึงกันครับคือร้านอินโดมาเลตครับที่ครองส่วนแบ่งการตลาดถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปิดมาตั้งแต่ปี สองห้าสามหนึ่ง นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ เซเว่น อีเลฟเว่น อินโดเนี่ยถือว่าเปิดมาก่อน สิบเก้า ปีเจ้าถิ่นคนที่สองครับคือร้าน Alfamart ครับครองส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เปิดตั้งแต่ปี สองห้าสี่สอง ครับถ้าเทียบกับ เซเว่น อินโดเนี่ยเปิดมาก่อน สิบ ปีครับนั่นหมายถึงว่าสองเจ้านี้เนี่ยยึดครองตลาดอยู่แล้วอย่างเหนียวแน่นนะครับและตัวเลขของ เซเว่น อีเลฟเว่น อินโดที่เราคุยกันไปตอนแรกเนี่ยถือว่าเป็นส่วนแบ่งการตลาดเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆครับตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ เซเว่น อีเลฟเว่น อินโดเนี่ยเขาไม่เลือกที่จะเปิดร้านสะดวกซื้อแบบธรรมดาเพราะรู้ว่าถ้าทำไปเนี่ยก็เท่ากับไปชนสองยักษ์ใหญ่ยังไม่นับเจ้าอื่นอีกเยอะแยะนะครับก็เลยเลือกจะหา position ใหม่ๆขึ้นมาเล่น ทีนี้เราลองมาแกะกลยุทธ์ของ Indomaret แล้วก็ Alfamart กันนะครับว่าทำไมเขาถึงครองส่วนแบ่งการตลาดเยอะขนาดนี้และด้วยกลยุทธ์อะไรทำไมถึงแข็งแกร่งจน เซเว่น อีเลฟเว่น อินโด ยังบุกไม่เข้าเริ่มจาก Indomaret ครับปัจจุบันเนี่ยเขามีอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าสาขานะครับแล้วก็ครองส่วนแบ่งการตลาดที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะที่สุดของประเทศอินโด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าของเขาเนี่ยเป็นของบริษัทเขาเองครับและอีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เขาขายให้กับลูกแฟรนไชส์ถ้าลองเปรียบเทียบกับของ ซี พี ออ นะครับ สี่สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นของ ซี พี All เป็นเจ้าของเองนะครับและอีก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นของผู้ประกอบการครับ อินโดมาเลตนะครับเขาก็จะเน้นขายอาหารแล้วก็ของใช้ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็คงไม่ต่างกับ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือร้านสะดวกซื้อของบ้านเราเท่าไหร่ละครับ ตอนนี้นะสิ่งที่เขาต่อยอดไปนะครับก็คือ Indomaret Point แล้วก็ Indomaret Fresh ครับที่มีทั้งขายอาหารจานด่วนขายของสดเริ่มขยายไปกลุ่มอื่นๆที่กว้างมากขึ้น แต่ประเด็นสำคัญที่สุดนะครับก็คือเขาคือหนึ่งในเจ้าที่อยู่มานานที่สุดครับคือ สิบเก้า ปีก่อนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น จะบุกมาอีกและถ้านับถึงระยะเวลาปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วที่เขาอยู่ครองตลาดมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถจะทำร้านสะดวกซื้อที่เป็นร้านสะดวกซื้อแบบครอบคลุมได้ทั่วไปหมด โมเดลนี้ก็จะคล้ายๆกับที่เราเห็น เซเว่น อีเลฟเว่น บ้านเราทำนั่นเอง หรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้ออันอื่นนะครับก็จะใช้โมเดลประมาณนี้คือครอบครองพื้นที่ เพราะร้านสะดวกซื้อต้องทำให้คนซื้อสะดวกครับ เจ้าที่สองครับคือ Alfamart ครับตอนนี้เขามีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน สาขา ก็ถือว่าไล่บี้อันดับหนึ่งอย่าง อินโดมาเลตไปแล้วนะครับ และเขาก็เป็นผู้นำร้านลอสันเข้าไปในประเทศอินโดด้วยนะครับ เจ้านี้เนี่ยสามารถที่จะบุกตลาดฟิลิปปินส์ได้ด้วย แล้วก็สามารถเปิดไปแล้วกว่าพันสาขาครับ และตอนนี้ก็กำลังต่อยอดครับ โดยการเปิด Alpha Express ที่ขายทั้งกาแฟและอาหารจานด่วน จุดนี้ก็จะคล้ายๆ อินโดมาเลตนะครับ เริ่มขยายต่อไปที่หมวดสินค้าใกล้เคียงกัน เซเว่น อีเลฟเว่น บ้านเราก็เริ่มมีให้เห็นนะครับกาแฟเนี่ยมีให้เห็นนานแล้ว แล้วก็เริ่มมีบางสาขาที่ขายขนมปังอบในนั้นเลย แล้วก็รวมถึงมีขายอาหารที่แบบว่าเป็นเคาน์เตอร์โดยเฉพาะอีก เริ่มเห็นได้นะครับว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเวลาที่เริ่มต่อยอด เขาจะเริ่มขยายไปสู่หมวดที่ใกล้เคียงกัน แต่ไม่ได้ข้ามไปแบบ เซเว่น อีเลฟเว่น อินโด ที่เปลี่ยนจากการซื้อของสะดวกเป็นคาเฟ่นั่งเล่นเลย โดยสรุปนะครับ การที่เราจะต่อยอดธุรกิจเนี่ย เวลาเราต่อยอดจากของเดิม มันจะทำให้ลูกค้าเก่าเนี่ยสามารถเข้ามาเป็นลูกค้าของธุรกิจใหม่ได้ง่ายครับ เคสเดียวกันกับ อินโดมาเลต หรือว่า Alfamart ครับ ขยายจากร้านสะดวกซื้อนะครับ ไปเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือขายอาหารจานด่วนที่ลูกค้ากลุ่มเก่ายังต้องซื้ออยู่ เป็นการที่ทำให้ลูกค้ากลุ่มเดิมต้องซื้อใน basket size ที่เยอะขึ้น หรือเวลาเข้ามาในร้านเนี่ยแทนจะซื้อแค่ของใช้ก็มีของกินกลับบ้านไปด้วย ในขณะที่ position ของ เซเว่น อีเลฟเว่น อินโด เนี่ยเขาพยายามจะเอาร้านสะดวกซื้อเข้ามารวมร่างกับคาเฟ่เนี่ยแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะเป็นของใหม่ครับ แต่กระแสไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้เกิดการซื้ออย่างที่ควร เคสของ เซเว่น อีเลฟเว่น อินโด เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ ที่ทำให้เห็นได้เลยว่าลูกค้าที่เข้ามาในร้านจากกระแสไม่ได้สร้างความสำเร็จให้กับธุรกิจของเขา ถ้าคุณเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น อินโด เนี่ยแล้วเจอปัญหาว่ากำลังจะบุกตลาดเข้าไปมีเจ้าใหญ่ยึดอยู่อย่างนี้เนี่ยคิดว่ามี position ไหนหรือมุมไหนที่น่าเข้าไปเล่นบ้าง ลองคอมเมนต์แชร์ไอเดียกันไว้นะครับ แล้วถ้าเกิดชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำธุรกิจและการตลาดแบบนี้อย่าลืม subscribe ไว้กับ The TungLak ครับ